นึกอดีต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  ที่แบบ โอ้โห มันจะเสียงดังไปไหนวะไก่ นี่ครับเลสเกลนะ อ้าว ข้าง อ๋อ แปลไม่ค่อยออกนะครับ มันยาวมาก
Well,
อยู่ที่ฐานครับโซ โทนี่สตาร์ครับ
I wouldn't know that now, would I?
เปเปอร์พอ ส
Maybe you should ask that arc reactor of yours.
อันนี้น่าจะคุยเรื่องพวก อะไรวะจาวิสบอกอะไรวะ เจ้าหน้าที่ฟิลอะโคสันดิ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่สตาร์คทาวเวอร์นะ ให้ทำอะไรเนี่ย เลโก้ต้องพังของเลยแหละ กด อ้าว โดด ต้องไปหาโคสันนะ ยังไงวะ อะไรนี่ อะไรนี่ พังของครับ พังบ้านตัวเอง นี่ต้องพังบ้านตัวเอง โคสันโทรมา
Shouldn't you answer that? It could be serious.
เจ้าหน้าที่อะ เจ้าหน้าที่ฟิลประมาณนั่นแหละ ตรงนี้หนึ่ง โอเค ฝั่งไหนอะ อันนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งนะ แล้วก็ ครบยัง <laughs> โคสันโทรมารับตรงไหนวะเนี่ย ต้องรับปะ บี อ๋อ
Life model.
โทรศัพท์อยู่นี่นี่หว่า
Tony Stark, please leave a message.
สวัสดีโคสันนี่สตาร์คพูดนะ
Urgently.
ใช่โคสันวะเจ้าที่ ไม่ได้ดูหน้าเหมือนโคสันเลย โคสันจริงด้วย อันนี้น่าจะให้เรา อันนี้นะครับ เอา อะไรเนี่ย อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกด้วย
I know nothing about
ซับมันไวมากอะ เปลี่ยนเป็นโคสันใช่ปะ
Scrapped. I thought
เปลี่ยน เป็นโคสัน
I didn't know that either.
Yeah, apparently I'm volatile.
เขาพูดอะไรกันนะ
That I did know.
คนอ่านอังกฤษไม่ออกก็งงอยู่นั่นแหละ อันนี้คือต้องวางระเบิดนะ จำได้นะ อ้าว ตูม ตูม พังบ้าน พังบ้านสตาร์ค นี่ แบบนี้นี่เอง แล้วก็ต้องประกอบแบบเลโก้ต้องประกอบ ใช่ อยากเล่นสตาร์คแล้วอะแบบใส่ชุดเกราะชุดอะไรเงี้ย มีไหม นี่หัวเราหัวไอรอนแมน ใส่ได้ปะ <laughs> ใส่ไม่ได้ ยิงยิง โอ้โห ไปไหนต่ออะ เดี๋ยว ไปนี่เหรอ ไม่ได้ดิ ไปไงอะ เอา โอ้ ดัน ไอ้ห่า มองไม่เห็น นี่ตาเหรอเนี่ย ทำไมถึงมองไม่เห็นน่ะ นี่คืออะไรน่ะ อะไรอ่ะ เปเปอร์ให้ใคร สตาร์กโอเค โอ้เชื่อมงานเชื่อม งานเชื่อม <laughs> งานเชื่อม อ้าว เชี่ยกดแช่กูไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้ โทษทีโทษทีกูไม่รู้กดแช่อ่ะ เออ ก็ไม่บอกว่ากดแช่ลืมไปแล้วครับเล่นเดือนกว่า <laughs> มันเกมเลโก้มันต้องแบบกดชงกดแช่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้แบบประตูออกไม่ได้ประตูยิงไม่ได้ต้องยิงออกนะ พูดอะไรของกูเนี่ย โอเคครับสตาร์กมา นี่คือโทนี่สตาร์คคือตัวละครในมาเวลที่ผมชอบที่สุดนะครับ กด B สแกนหน้าสแกนหน้า
Access granted.
สแกนเรียบร้อยค่ะ ประตูเปิด ใช่ไหม โอ้วงจรซับซ้อนมาก นี่ต้องให้โคสันเนี่ยหรือให้สตาร์กวะ สตาร์คทาวเวอร์นะครับเราอยู่ที่สตาร์คทาวเวอร์อันนี้ต้องให้สตาร์ก กระตากนี่กระตาก
Interesting.
โอ้ย เลขเหรอ
What is all of this?
เชี่ยอะไรเนี่ย กูจะรู้เหรอ เอาไงอะกดยังไงอ๋อ เลื่อนเมาส์ได้ เลขศูนย์ ไงต่อเนี่ย อ้าวเชี่ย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  อ๋อ หนึ่งแล้วก็ตัวไหนต่อ เชี่ยมันก็เร็วโพดเฮ้ยนี่นี่นี่ มือกูก็เร็วโพด <laughs> นี่นี่โอเคโอเคโอเคได้ ตรงนี้หนึ่งแล้วก็เลข ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้อีกหนึ่งแล้วก็ข้างบนนะฮะ นี่กว่าจะได้ อันนี้เป็นข้อมูลของทีมอเวนเจอร์ครับมีกัปตันอเมริกาทอแล้วก็ฮักนะครับ นี่เทพเจ้าทอโอ้โหฟาด ฟาดโหภาพกระตุกว่ะ แคปครับแคปกัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกา โอเคอันนี้ตัดมาที่ ภาพของกัปตันอเมริกานะ นี่ อ๋อจำได้ละไอเนี้ยมันกำลังรวมนะ รวมทีมอเวนเจอร์หนึ่งจำได้ละ โอ้ดูสแตนลีย์ <laughs> สแตนลีย์ อ๋อจำได้แล้วผมจำได้ละอุ้ยทับ ถึงก็ เลย มาครับตอนนี้ฟิลมันจะมาพากัปตันเข้าทีมอเวนเจอร์ครับมาชวนเข้ากันเข้าทีมอเวนเจอร์โอเค แล้วก็มาประกอบกันนะ โอ้ได้ละได้ละ ได้ละไงต่อ ไงต่อพี่ ไงต่อพี่ต้องไปหาอีกเหรอ ต่อยต่อยต่อยต้องทำลายครับ นี่ทำลายให้หมดทำลายให้หมด ทำลายให้หมดทำลายให้หมดนี่นี่นี่เนี่ย โอ้โคตรโหดกัปตันอเมริกา อเมริกา ไงต่ออ่ะ มันต้องหานวมเหรอหาอะไรวะ นี่ใช่ไหมใช่นี่ไหม เออ <laughs> มั่วแล้วกู อ๋อ นี่ไง ยิงอ๋อแล้วก็ให้แคปมาต่อยอ่ะ เออ กูก็โง่มาตั้งนาน นี่ยับยับยับรัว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  รัวรัวอันนี้หลุดไปนู่น เอา <laughs> ลงเขาพังหมดละ อันนี้ตอนที่กัปตันไปแล้วเพิ่งตื่นมาจาก70 ปีนะที่มันจมน้ำแข็งอะ เออนะหมัดหนัก ได้พลัง super soldier มา เฮ้ยต่อยเนี่ย เออ เออ พัง พัง นูนต่อนูนต่อ นี่ เออ ประกอบ นี่ ได้คู่ซ้อมมาอีกหนึ่งนะ โอเค เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ มา นี่ ซ้อมซ้อมซ้อม ก่อนที่จะไปเจอพวก กองทัพชิตอรี่นะ นี่หมัดหนักหมัดหนัก เอาล่วงล่วงล่วง ล่วง นี่ โอเค อันนี้ต้องประกอบปะ ใช่ ประกอบดีมันเด้ง เอาครับ นี่น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ย กดไว้ <laughs> ฟิลลี่ดิต้องให้ฟิลลี่มา ใช่ปะ เอากดผิด กดผิด โอเค ให้นิกมากด X อ๋อ X รัวๆ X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  อ๋อ สแตนลีย์ สแตนลีย์โดนมั้ยน่ะ สแตนลีย์ สแตนลีย์โดน เรียบร้อย โอเค อันนี้ก็ต้องให้เราประกอบนะครับ สแตนลีย์บนอะไร <laughs> บนที่ ทำมานั่นพังเมื่อกี้ใช่ปะ อะไรที่วิ่งอะโล่วิ่งอะ ไงต่อเนี่ย โอเค เราต้องมาตรงนี้นะ กดต่อยครับ รัวๆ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 นี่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  เอาดิ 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 ซ้าย ขวา อ๋อ นี่เขาจำได้นะ ที่จำได้ใช่ปะ นึกอดีต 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 ที่แบบ โอ้โห มันจะเสียงดังไปไหนวะไก่ นี่ครับ เลสเกลนะ อ้าว ข้าง ดอกเตอร์สลา อ่านได้บางคำนะ เลสเกล กัปตันอเมริกา นี่ฟาด ไปข้างบน เร็ว บางคำ กัปตันอเมริกา ฟังไม่ออกเลย <laughs> มาดิ มาดิ นี่ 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 กด เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์
Captain Rogers coming.
โยนไปหนึ่ง
Steve,
ฟาด ปั๊บเคาน์เตอร์
are you there?
น
That radiator is broken again.
ี่ นี่ ไป เป็นเกมที่มันอ๋ออะไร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 เราอะอะไรฮะ นี่ เล็งครับ เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยบักกี้อ่ะไอ้สัตว์นึกว่าเพื่อนนึกว่าใครโอ้โหบ้าบอจะตีบักกี้แล้วเมื่อกี้ ไม่ใช่จะตีนะตีไปแล้วด้วยเมื่อกี้ โดนหนึ่งครับ โยนนี่ เอาโล่ไปกินซะ เฮ้ย เพิ่งรู้ใครอยู่ข้างบนเนี่ยไผ่วะเนี่ย ไผ่วะ อันนี้พังไม่ได้เหรอ อ๋อ เอ้ยทำไม่ได้ต้องหาที่พังนะโอ้ยจุด save ที่นี่เหรอ
Handier than you might think.
ไม่ได้จะกด save จะกด กด save ดิ โอเค มา แล้วเราต้องไปไหนอะ ฮะบักกี้ เราต้องไปไหน โอ้ยเรียกพวกมาเพิ่มเหรอ ไอ้พวกไฮดราเนี่ยว่ะใช่ใช่เลสเกลมันอยู่ไฮดรา เชี่ย ตูมอุ้ยเกือบโดนเฉียดชิว มันยิงพวกตัวเองนั่นน่ะ เดี๋ยวต้องจัดการก่อนมา นี่ จัดการครับ โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิงอ้าวเหี้ยแตก กัปตันแตกกัปตันกูแตก นี่เนี่ย โอ้ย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  ต้องยิงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย เอา โดนไหมโดนนี่ หลบ ตั้งโล่ครับ ยิงมา อ๋ออยู่ใกล้ๆมันไม่ยิงวะ เฮ้ยบักกี้ มึงทำบักกี้กูเหรอมึงทำบักกี้กูหรอเราอะ ทำไมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องดับไฟอ๋อต้องดับไฟหรือเปล่าวะ โอ้ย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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันมาเรื่อยๆเลยนี่หว่าต้องดับไฟไหมต้องดับไฟตรงกลางกด A ไอ้เหี้ย <laughs> นี่กูตายสองรอบแล้ว กด B แล้วกดนี่ดับไฟ ประกอบ เดี๋ยวมึงก็ยิงจัง ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจัง มา ได้เวลา กด B อ้าว กูจะดับไฟกูไม่ได้จะสู้ไอ้บ้า อ้าว ดับไฟอีกรอบหนึ่งนี่ โอเคต้องดับสามเอ้ยดับแล้ว กันครับกัน ประกอบนะ นี่ไง มา กดกระดิ่ง ทำพี่อะไรของกูเนี่ย งงไปหมดละ เดี๋ยวหาก่อนเปล่า ใช่ป่ะ ว่าละเลโก้มันต้องพัง ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> เฮียอะไรของกูเนี่ยโอ้ย พวกนี้หรือเปล่ามา หรือต้องให้สะท้อนวะต้องให้สะท้อนเปล่าวะ มา สะท้อนยิงมัน ไอ้อะ บักกี้เหรอ บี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 ดึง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 โอ้โหโง่ตั้งนาน มันก็มีบากี้อยู่นี่ว่าโอ้ให้ตายเถอะโรบิน อยู่ระเบิดครับบากี้ ตูมนี่ไง กว่าจะฉลาดโง่ กว่าพี่จะฉลาดพี่โง่มาก่อน เอ้ยอ๋อมันมีอีกไอ้เหี้ยปืนใหญ่มีบาเลียด้วย มีบาเลียกันด้วยยา ยิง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  บากี้ไอ้ยกัปตัน ขอเป็นกัปตันหน่อยละกัน อึ๊บ ชึบโดดก่อน เล็งโยน มึงจะยิงอะไรนักหนา ฮะ อันนี้ต้องทำไงเองเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอ้า โดดไม่ได้เลย อ๋อ ต้องใช้บากี้แล้วใช่ปะ โอเคโอเครู้แล้วต้องรู้เทคนิคอะต้องใช้บากี้นะครับ บากี้อยู่ไหนวะ มา บากี้ บากี้ ชื่อบักกี้บากี้วะบากี้นั่นไหมนี่ จักรพรรดิเดียวบากี้นั่นมันจักรพรรดิแล้ว ได้แล้วก็ระเบิดนะฮะไป ตูม จบเกมครับปิดเกมเรียบร้อย พูดอะไรของมึงอะ มันจะบอกว่ามีปืนอีกโอ้โหเชี่ยมีปืนอีกแล้ว อันนี้อะไรป่ะอ้ายไม่ได้ไม่ได้ ขอเป็นกัปตัน ยิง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  บี โอ้โหกระตุกกระตุกไม่รู้ที่อาจจะกระตุกป่ะเนี่ย โดด ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ย เละเละเป็นโจก นี่คืออะไรเนี่ยให้ทำลายเหรอ อึ๊บอึ๊บกดครับ นี่นี่ภาพกระตุกมากเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อย่ายิงหนูสิ เออ ก่อนพี่จะฉลาดพี่โง่มาก่อน เออเออเออ อ้าวมาแล้ว ต้องให้ลูกพี่บากี้จัดการ ลูกพี่บากี้บากี้ ลูกพี่บากี้ บุกี้บากี้มา ตูม เอ้ยอมตะอมตะบากี้อมตะโอ้โหดูดิ นี่ <laughs> ไม่อมตะแล้ว โยนระเบิดใส่ ตูมโอเค บากี้บัสอ๋อ ประกอบใช่ไหมประกอบโยนไปไหนเนี่ยน้อง บัสบานบานประกอบบากี้บัส นี่จะเป็นประตูหรือเปล่าประตูไม่เข้ามันเป็นลิฟต์ดิ เออเป็นพัดลมผมไม่ถูกสักอัน เฮ้ยมันมีอะไรอะกล่องไฟเหรอ มันมีกล่องไฟอยู่อะ เออ มันให้หยุดพูดอะไรของมึงเนี่ย <laughs> โอเค โอ้โหแน่นชุด ปืนโต ปืนโตก็มา ปืนโตก็มา เล่นกับตันนี่แหละ โยนใส่ได้ปะ อันนี้ต้องหาทางขึ้นใช่ปะ หาทางขึ้นต้อง พังประตูอีกดิพังประตูดิพังเนี่ย มาถูกทางไหมกูเนี่ย น่าจะใช่อะเฮ้ยประตูนี่ไงต้องพังของแล้วประกอบแน่เลย เสียงดังวะแก๊ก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 เสียงจอยอะเฮ้ยบันไดไม่ใช่ อ๋อนี่โยนระเบิดหรือเปล่าไม่ใช่อีก ไงต่อเนี่ย ไม่ใช่อะไรค่ะ เฮ้ยข้างบนใช่ป่ะ ไม่ใช่ เชียร์ไหนอะ อ้าวนี่ไงเจอแล้ว โยนระเบิดไปเลย กูลืมดูเอ้ยนี่ไงแผงวงจรนี่ต้องให้กัปตันใช่ป่ะ กัปตันโยโร่นะครับ นี่เหมาะเจาะครับล็อกเปิดประตู แน่นชุดเปิดแน่นชุดเปิดแล้วครับ โยนใส่ก่อนเลยแน่นชุดมา นี่โยนใส่ก่อนเลยบักกี้ดีกว่าบักกี้ยิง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 ปืนต้องเจอกับปืนน้อง อ้าวตายแล้วเหรอ แน่นชุดมาแค่เนี้ยเหรอ โอ้โหแน่นชุดเดี๋ยวขึ้นก่อนนะ อ๋อมันเป็นลิฟต์คู่นี่หว่าอ๋อเข้าใจละ เอ้ยเดี๋ยวเอาอันนั้นยังไงอะ เหมือนไอ้ไฟแดงอะ โอ้ยเลสเกามันหนีไปแล้ว หนีไปแล้ววะ อ้าวพังพังพัง เฮ้ยมันมีมาอ๋อเราต้องไปทางนี้แน่เลย ปึ๊บปึ๊บ combo หน่อย combo มาบักกี้ ตรงนี้สิลูกอ้าว ทีเดียวเลยจบแล้วเหรอ มา ยิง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 ดึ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 ง มาอันนี้เป็นบันไดนะครับเป็นบันไดขึ้น ก่อนจะฉลาดพี่โง่มาก่อนบอกเลย ไงต่ออะ <laughs> เปิดไงเนี่ยอ๋อโยนระเบิดบักกี้มีระเบิด ใช่ป่ะนั่นไง ตูมโอเคเข้าใจละเข้าใจละ ไปนะครับทุกคน โอเค cutscene สุล ด็อกเตอร์สุลกับเรสกาว คุยมันคุยพวกเรื่องกัปตันอเมริกานะครับ มั้งนะ เจอแล้วมา สายเดียวเลยขอสายเดียวหน่อยเดี๋ยวขอเป็นกัปตัน X ครับ X มานี่นี่นี่ กดไม่ได้ สุสีจังวะ หมัดอ้าวมาดิ เฮ้ยชิบหายแล้วมันทำอะไร เฮ้ยมันทำประตูบักกี้ยืนตรงนั้นเลยอะ ดาบไฟ นี่ รู้จักพี่น้อยกันไปแล้ว ตายซะ บักกี้มา เอ้ายังอยู่ มึงยังไม่ก่อ ไม่เข็ดใช่ไหมเราอะฮะ อยู่ระเบิดใส่ก่อน ชาคอมโบนี่ แล้วไงต่อครับอันนี้ประกอบใช่ปะ บักกี้มาชอบบักกี้ปะ โอ้สร้างบันไดได้ด้วยเอ้ยที่กระโดดน้ำ ที่กระโดดน้ำใช่ไหมเนี่ย โดดกดไงวะ โดดกดโดดไงวะ เชี่ยมันกดโดดไง X X เอา โดดนี่ไง โดด นี่เป็นแล้วเป็นอยู่ เตะ ว้าวเอ้ยหมัดเดียวจอด เอ้า cutscene อ๋อมันนึกมันจะเข้าใจละ อ๋อในตอนบักกี้ไปช่วยนะครับ ไปช่วยกัปตันอเมริกาที่โดนรังแกนะพวกคนจรจัด โอ้ตรงนี้จำได้เลยเป็นรถไฟ
We're bugs on a windshield.
ไปพวก ลุยกัน โคตรเท่ลูกพี่อ้าว แตกเป็นชิ้น พวกไฮดรานะไฮดรา อ๋อนี่ด็อกเตอร์โรซ่าไม่ใช่ดิชื่ออะไรวะซาโลโรซ่าโรซ่าซาโลอะไรวะ จำไม่ได้ละ
This time the radio is definitely going to work.
โอเค กัปตันโรเจอร์ ไปกันเถอะ เชี่ย
Disappointing. Try and make your way to the front
โอ้ยมันมีไหมมันมีลูกน้องมันมา ดอกไออาริมเซมา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวไอ้เหี้ยล่วงไอ้จัดเอ้ย ดอก ก็นี่ ต้องเคาน์เตอร์หน่อยครับ แคป กัปตันโรเจอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ เราต้องใช้ counter attack นะ ใช้ท่า counter attack หลบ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  บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า นี่เละเป็นโจก นี่ มันเยอะไปไหนเนี่ย บากี้อยู่ไหนอ้าวบากี้อ๋อมันไปอย่างนี้ได้ เหรอ มั่วแล้วกู นี่แตก ฮึบฮึบฮึบ มาอ๋อหยิบขาแล้วก็ซัดไปเกือบล่วง แล้วทำไงต่ออ่ะ เขาบอกอ๋อ ต้องโดดเหรอวะ เชี่ยมั่วแล้วกู เดี๋ยว <laughs> บักกี้กูตายเอ้า มาได้เฉย ฟุกเหรอฟุกเฉยฟุกเฉย เฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่อันนี้น่าจะไปได้ใช่ปะ เออเอาทำไมไปไม่ได้เมื่อกี้ยังไปได้เลย มาดินี่เปล่า ไอ้เชี่ยนี่ ยิงไปไหนอะ บักกี้โอ้โหบักกี้โคตรโหด กัปตันกูไปไหนแล้ว เอ้า มึงเล่นแบบงงๆนะเนี่ย อ๋อมันต้องยิงไอ้สัตว์กูก็เดินมาตั้งนานโอ้โห กว่าจะฉลาดพี่โง่มาก่อน โอเค อุ้ยไอ้ตัวนี้ ออกไปจะอุ้ยมันยิงอันนี้ต้องใช้โรเจอร์นะ รถไฟแตก ไอ้แน่นชุดนี่หว่า อันนี้ต้องใช้โรเจอร์เล่นนะ เอ๊ะ ตูมนี่ ยังอยู่อีกเหรอ ตูมอีกทีนึง โอ้ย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 แห้งแล้วนะ เดี๋ยวยังอยู่อีกเหรอ ยังไม่แห้งกันเหรอเราอะ โอเคอันนี้น่าจะเป็นอะไรปืนเหรอ เฮ้ยกัปตันก็ประกอบช้าจังวะ อ๋อประกอบ มันมีให้พังงานนะอันนี้น่าจะเป็นบันไดเปล่า โอ้เข้าใจละ หมุนครับ จรวด อ๋อไม่ใช่บันไดบ้าจรวดที่อะไร หมุนนะหมุน นั่นละ ลงมาอีก จะขึ้นไปทำไมหนู โอเค เล่นยังไม่ค่อยเป็นนะ โดดครับโดดโดดอ๋อ ขอเป็นแคปแล้วกัน โดดยังไงอะ <laughs> โอเคครับถ้า เราขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คือมันโดดยังไงโดดไม่ได้อะดูดิ เล่นมาเกือบ 20 นาทีแล้วเนี่ย กระโดดอยู่ที่เดิมเนี่ย มันต้องทำยังไงนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิป <laughs> หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ